อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งกินเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นอาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นอบอุ่นร่างกาย ไขมันทั้งสิ้นอบอุ่นร่างกาย ค่ะเด็กๆ พบกันเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขนะคะ เอาละค่ะ เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ หมู่ที่หนึ่ง หรือกลุ่มของโปรตีนนะคะ ได้แก่เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆนะคะ เมื่อร่างกายย่อยแล้วนะคะ จะได้รับสารอาหารประเภทโปรตีน ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยสร้างเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย ให้พลังงานและช่วยควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆภายในร่างกายของเด็กๆนะคะ หมู่ที่สองหรือกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ได้แก่ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน และผลิตภัณฑ์ที่ได้จากข้าวและแป้งนะคะ เมื่อร่างกายย่อยแล้วนะคะ จะได้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่งให้พลังงานและความอบอุ่น ช่วยทำให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวเพื่อทำงานหรือประกอบกิจกรรมต่างๆได้นะคะ หรือที่เราเรียกว่าให้พลังงานนั่นเอง หมู่ที่สามหรือกลุ่มสารอาหารประเภทเกลือแร่นะคะ ได้แก่พืชผักชนิดต่างๆนะคะ มีทั้งผักใบเขียวและสีอื่นๆ เช่น ผักสีแดง ผักสีเหลือง ผักสีม่วง ผักสีขาว ซึ่งเราบริโภคแทบจะทุกส่วนของผักเลยนะคะ เช่น ใบนะคะ ดอกนะคะ ลำต้น หัวนะคะ หรือแม้กระทั่งรากของมันนะคะ ผักชนิดต่างๆนะคะ จะให้คุณค่าและสารอาหารที่แตกต่างกันไปนะคะ เมื่อร่างกายย่อยสลายแล้วนะคะ ผักเหล่านั้นนะคะ จะให้สารอาหารประเภทเกลือแร่และวิตามินนะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ และก็มีความต้านทานโรคได้ค่ะ หมู่ที่สี่หรือกลุ่มของวิตามินนะคะ ได้แก่ผลไม้ต่างๆนะคะ จะให้สารอาหารประเภทเกลือแร่และวิตามินนะคะ คล้ายกับอาหารหลักหมู่ที่สามนะคะ ซึ่งให้ประโยชน์ต่อร่างกายในการบำรุงสุขภาพของผิวหนัง ให้ผิวหนังของเราสดชื่นอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ช่วยให้ระบบการย่อยและการขับถ่ายเป็นปกติ ทำให้ร่างกายแข็งแรงและก็มีความต้านทานโรคค่ะ และหมู่ที่ห้านะคะ หมู่สุดท้ายก็คือไขมันนั่นเองนะคะ ไขมันนะคะได้จากพืชและก็ได้จากสัตว์นะคะ ซึ่งเราใช้ไขมันในการประกอบอาหารเพื่อทำให้อาหารมีรสชาตินะคะ และก็มีสีสัน จะให้สารอาหารประเภทไขมัน ให้พลังงานและก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ ช่วยในการดูดซึมของวิตามินที่ละลายในไขมัน ได้แก่ วิตามิน เอ วิตามิน อี วิตามิน ดี และวิตามิน เค นะคะ ช่วยป้องกันการกระทบกระเทือนของอวัยวะภายในได้ค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่ไปแล้วนะคะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่ควรกิน และอาหารที่ควรหลีกเลี่ยง คืออาหารที่ไม่ควรกินนะคะ เด็กๆนะคะ จะต้องมีการเจริญเติบโตทางสมองและร่างกายเป็นส่วนใหญ่ ควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ โดยดื่มนมวันละ สองถึงสาม แก้วนะคะ และเลือกนมที่มีส่วนผสมที่เหมาะกับวัยของเด็กๆกันนะคะ เพราะช่วงวัยของเด็กๆเป็นวัยที่กำลังสนใจเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ ส่วนประกอบของนมนะคะ ต้องมีส่วนผสมของ ดี เอช เอ นะคะ เพื่อช่วยเสริมพัฒนาการทางสมอง หรือมีส่วนผสมของสารที่ช่วยบำรุงสายตาอย่างลูทีนนะคะ ที่พบในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ และเพื่อการเจริญเติบโตที่สมวัยควรกินปลา กินเนื้อสัตว์นะคะ กินไข่ กินผัก และผลไม้เป็นประจำ ซึ่งถ้าเราได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ สมองของเราก็เจริญเติบโตเต็มที่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อาหารที่เด็กๆควรหลีกเลี่ยงกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อาหารที่เด็กๆควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือของหวานนะคะ ขนมขบเคี้ยวต่างๆนะคะ อาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ เด็กๆรู้จักอาหารฟาสต์ฟู้ดไหมคะ อาหารฟาสต์ฟู้ดก็คือพวกเบอร์เกอร์นะคะ ฮอทดอก หรือที่เราเรียกว่าอาหารจานด่วนนะคะ อาหารที่มีสารอาหารไม่ครบห้าหมู่นะคะ เรียกว่าฟาสต์ฟู้ดนะคะ อาหารที่มีรสจัด อาหารที่มีของเป็นของขบเคี้ยว น้ำอัดลมนะคะ หากเด็กๆกินฟาสต์ฟู้ดเป็นอาหารกลางวันนะคะ มื้อเช้ากับมื้อเย็น ก็ควรจะมีผักและผลไม้เป็นส่วนประกอบเพื่อให้ได้รับวิตามินและก็ใยอาหารด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูตุ๊กตาขอฝากพ่อแม่และผู้ปกครองนะคะ คอยให้ความรู้กับลูกๆนะคะ เกี่ยวกับการเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ พร้อมกับฝึกนิสัยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอควบคู่ไปด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อัตราการเจริญเติบโตของเด็กนั้นนะคะ แตกต่างกันขึ้นอยู่กับโภชนาการที่เด็กได้รับและพื้นฐานทางพันธุกรรมค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเรามาเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับหน่วยของ เอ่อ หนูน้อยนักสัมผัสนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ